สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งใน Plant vs Zombie นะครับ ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่ Adventure Mode ภาค สอง นะครับ ใน Level Day Level ที่ เจ็ด นะครับ ไปดูกันเลย ใน Level ที่ เจ็ด นี้นะครับ ก็มีตัวกระโดดข้ามรั้วเพิ่มมานะครับ ส่วนตัวที่ล็อกก็จะเป็น Pea Shooter Squad แล้วก็ Chopper นะครับ เราจะเอาทันตะวันไปเพิ่ม แล้วก็ Repeater นะครับ แล้วก็วอลนัทกับทอนัทนะครับ แล้วก็ถังไฟ แล้วก็เป็น เอ่อลูกแฝดของเราครับ ทันตะวันสองหัว ไปกันเลย ก่อนอื่นเราต้องลงทานตะวันไปก่อนนะครับ เพื่อเก็บสะสมพระอาทิตย์ได้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่ Zombie จะออกมานะครับ จัดทานตะวันไปก่อน ทานตะวันรีชาร์จไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ Zombie ตัวแรก อ้าว รอบนี้มีถึงสามธงเลยนะครับ จัด Repeater ตัวแรกไปครับ เอ้าไม่ใช่ครับ Pea Shooter ตัวแรกครับ แต่ที่เหลือก็จะเป็นทานตะวันไปก่อน มาตัวที่สองแล้วครับ ยังไม่จัดนะครับ เราจะจัดทานตะวันไปเรื่อยๆก่อนครับ เนื่องจากว่ามันมาซ้ำแถวครับ Zombie มาซ้ำแถวอย่างนี้ ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะของเราครับ จัดทานตะวันสองหัวไปเลยเริ่มมาแล้วครับ Zombie สวมหมวกกลวยนะครับ จะมาได้ถึงไหน เราจะป้องกันได้หรือไม่ คอยดูกันครับ ที่เหลือก็เป็น Pea Shooter ครับ ตอนนี้ทานตะวันเราเต็มสองแถวแล้ว ใส่ Pea Shooter ไปเต็มหนึ่งแถวครับ อย่างน้อย มาแล้วครับ Zombie สวมหมวกกลวย ทานตะวันเราหายไปหนึ่งดอกครับ จัดเสริมไปใหม่ครับ ใส่ repeater ไปเลยครับ กระโดดข้ามรั้วมาแล้วครับ เอาทานตะวันไปดักหน้าไว้ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วย repeater ครับ มาอีกแล้วครับ ที่กำจัดง่ายๆนะครับ คือเราเอาดอกทานตะวัน ไปดักหน้าตัวกระโดดข้ามรั้วไปนะครับ เรามันจะเดินช้าลงขึ้นเยอะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ repeater ไป เพื่อความรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ repeater เรา เต็มแถวแล้วครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ตัวกระโดดข้ามรั้ว แถวถัดไปเราจะใส่แท็นะครับ แท็ของเราเริ่มมาแล้วครับ แท็สูตร เว็บใหญ่เว็บแรกมาแล้วครับ ยังไม่มี ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใส่แท็บอีกครับ ตามด้วยทานตะวันสองหัว แท็เรา recharge เร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าใส่แท็ได้ครบทุกแถว เราก็ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ตอนนี้แท็เราเหลืออีกถังเดียวนะครับ จัดไปครับ แท็ตัวสุดท้าย ตอนนี้ Zombie มาเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวนะครับ เนื่องจากว่า repeater กับ pea shooter เมื่อยิงผ่านแทสไปก็จะกลายเป็นลูกไฟนะครับ ซึ่งความแรงมันก็จะเพิ่มไปอีกเท่าตัวเลยนะครับ แล้วต่อไปเราจะใส่เป็น chopper นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา เผื่อว่า Zombie มาเยอะจัดนะครับยิงไม่ทัน แล้วหน้า chopper เราก็จะใส่เป็นวอลนัทไปครับ เพื่อป้องกัน chopper อีกทีนึงครับ เพื่อความรัดกุมของเรานะครับ ตอนนี้ chopper เราเต็ม แถวแล้วนะครับ เราผ่านธงที่สองมาได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะครับตอนนี้ รู้สึกว่า Zombie จะกระจอกมากครับ เราใกล้จะถึงธงที่สามอยู่แล้ว chopper ของเรายังไม่ได้กิน Zombie เลยนะครับ Zombie ยังมาไม่ถึง chopper เลยนะครับตอนนี้ กระโดดข้ามรั้วมาแล้วครับ แล้วก็เสร็จ chopper อ้าว chopper ก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีครับเนื่องจากว่าตายก่อนนะครับตายก่อนที่จะถึงนะครับ เรียบร้อยไปครับ chopper เราได้กินแล้วครับหนึ่งตัว <coughs> ต่อไปก็จะเป็น wave ใหญ่ wave ที่สามซึ่งเป็น wave สุดท้ายเลยนะครับ รู้สึกว่าวอลนัทของเราจะผลิตไม่ทันนะครับ รีชาร์จกันไม่ทันเลยทีเดียว พระอาทิตย์ของเราก็เหลือเยอะมากนะครับ เสร็จไปครับ ตอนนี้ chopper ของเราได้กินไม่กี่ตัวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะจบกันแค่นี้ก่อนครับ เนื่องจากว่า Zombie กระจอกเหลือเกินครับ อย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut gamers ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย